สวัสดีครับท่านผู้ชมท่านกำลังอยู่ในช่องของ Ed to you นะครับสำหรับคลิปนี้ผมก็จะมาสาธิตวิธีการเติมเงินเข้ากระเป๋าสตางค์ G-Wallet นะครับก่อนที่เราจะไปเราต้องเริ่มจดเลขบัญชี G-Wallet เอาไว้ก่อนนะครับ ให้ท่านผู้ชมกดเข้ามาที่หน้าแอปพลิเคชัน G-Wallet นะครับจากนั้นให้ทุกคนไปจดเลข G-Wallet ของท่านผู้ชมไว้นะครับ15 หลักด้านบนนะครับ ถ้าใครปิดอยู่เป็น XXX ก็มีวิธีเปิดนะครับกดไปที่ฟันเฟืองมุมขวาบนนะครับ จากนั้นก็มาแตะให้ตรงแสดงหมายเลขบัญชีทั้งหมดเปิดนะครับตอนนี้มันปิดอยู่ พอกดให้เปิดปุ๊บเขาก็จะให้เราใส่รหัสพินของแอปเป๋าตัง รอแป๊บหนึ่งนะครับ จากนั้นก็กดกลับครับ เลขบัญชีข้างบนก็จะปรากฏทั้ง15ตัวนะครับเดี๋ยวรอแป๊บหนึ่ง ระบบอาจจะกำลังนะมาแล้วนะครับ มาแล้วอย่างนี้ให้ท่านผู้ชมจดไว้นะครับซึ่งผมก็ได้จดไว้เหมือนกันตอนนี้ จากนั้นเราก็ออกเลยครับออกจากหน้า G-Wallet เลยไปก็คือธนาคาร SCB นะครับ กดเข้ามาหน้าแรกก็จะเจออย่างนี้นะครับให้กดไปที่ธุรกรรมนะครับ ธุรกรรมจากนั้นกดมาที่เติมเงินนะครับเติมเงินอย่างเดียว ห้ามโอนนะครับห้ามกดไปที่โอนนะกดเติมเงิน จากนั้นสแกนลายนิ้วมือ แล้วมาเลือกหัวข้อที่เขียนว่าเติมเงินพร้อมเพย์ แล้วก็ระบุ เลขบัญชี G-Wallet ของเรา15 หลักแต่ในนี้เขาจะเขียนว่า e-wallet มันคืออันเดียวกันครับท่านผู้ชมไม่ต้องตกใจนะครับเดี๋ยวเขาจะมีให้เราตรวจสอบอีก วางเรียบร้อย ใส่จำนวนเงินครับ จากนั้นกดตรวจสอบข้อมูล นี่นะครับเขาจะมีชื่อให้เราตรวจสอบนะครับชื่อของเราจะอยู่ด้านล่างนะครับเป็นชื่อของผมผมตรวจสอบแล้วโอเคจากนั้นกดยืนยัน โอเคนะครับตอนนี้เติมเงินสำเร็จ